นี่นะครับมันจะ ประกอบไปด้วยคำถามหรือว่าเบื้องลึก แก่นแท้ข้างในนะครับด้วยความที่คุณเป็น เป็นอะไรครับตอนนี้คุณเป็นอะไรอยู่ เอาทหารพอ อ่าเราเป็นทหารนะครับจะทหารเรือทหารอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่รวมๆแล้วก็คือเราเป็นทหารครับ ด้วยความที่เราเป็นทหารเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงกับประชาชน เราจะต้องทำอะไรกับประชาชน อ่าเข้าใจตบมือให้แกหน่อยครับแกตอบได้ดีมากนะครับเยี่ยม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 เป็นคำตอบที่ดีนะครับ อ๋อนิทานเรื่องนี้มันมีอยู่ว่านะครับด้วยความที่เราเป็นทหารเนี่ยนะครับเราที่ต้องทำอะไรต่อประชาชนอย่างที่เราท่องจำกันอยู่ก็คือว่ารักเอ่ออะไรนะ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับตัวเองเพิ่มตัวเอง ทีนี้มันมีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ท้ายรายการนะครับหรือว่าท้ายนิทานเนี่ยผมจะถามทีละคนเลยนะครับว่าคุณจะ แก้ไขปัญหานี้ยังไงด้วยความที่คุณเป็นทหารนะครับเพราะคุณบอกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ว่าคุณเป็นทหารนะครับ คือเราก็ไปปฏิบัติภารกิจเห็นภูเขาลูกนู้นไหมครับ อ่าคือสมมุติว่าเราเข้าไปอยู่ป่าไกลๆนะครับแล้วก็เห็นเมาะที่มาตัดยางเมื่อเช้าไหมครับอ่าทีนี้ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือว่า เส้นทางจากถนนเนี่ย ไปภูเขาลูกนั้นมันไกลนะครับมันไกลมากเลยนะครับ คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับเมาะแกนั่งขี้อยู่ อ่านึกออกไหมครับเราก็ไปตั้งฐานลาดตระเวนกันนะครับ คนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับไปเจอเมาะนะครับทีนี้ เมาะเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันเกิดได้ทุกคนงูนะครับงูจงเอ่องูเห่าแล้วกันนะครับฉกตูดเมาะระหว่างที่นั่งขี้อยู่นึกออกไหมเนี่ยขอโทษนะฉกเข้าตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เมาะแกนั่งขี้อยู่ คือขี้ยังไม่เสร็จนะครับงูฉกแต่เราเป็นทหารเราเดินไปปุ๊บเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าบวกลบคูณหารเวลาแล้วถ้าแบกแกมาที่อนามัยบาโล ไม่ทันแน่พิษจะแล่นเข้าสู่หัวใจถูกไหมแล้วมันจะไปขันชนะยังไงมันอยู่ที่ตูดนึกออกไหมมีทางเดียวครับเหตุการณ์บีบบังคับนี่แหละครับผมจะถามว่าที่ว่าคุณเป็นทหารน่ะคุณจะกล้าทำไหม จูมพิษ ทั้งทั้งที่ขี้ก็ติดตูดอยู่ ถ้าคุณไม่จูมพิษ จากหนทางตรงนี้ไปถึงภูเขาคุณจะแบกเงาะลงมาได้ไหมไม่ทันแบกได้แต่ไม่ทันเสียชีวิตแน่นะครับด้วยความที่คุณเป็นทหารผมจะถามทีละคนเลยคุณจะจูมพิษไหมครับ
ไม่ปล่อยให้ตายเลย
ปล่อยให้ตายไปเลยคุณจะจูมพิษไหมครับ
ไม่ครับ
เพราะอะไรอะ เพราะอะไรครับ
มัน
เขาเป็นประชาชน
มันไม่ใช่วิธีรักษา
ฮะจูมพิษไหม
ไม่
เพราะเพราะอะไรผมขอเหตุผลหน่อยเพราะอะไร
อ่า พี่
มีขี้ ก็เลยไม่จูม
ครับ
อ่ะเอาคนนี้ครับ จูมเนี่ย ไม่จูมเลยเหรอ ทำไมไม่ไม่ไม่คิดที่จะย้อนมาหาคนนี้ดีกว่าทำไมไม่คิดที่จะเอาน้ำน่ะไปเช็ดขี้ออกก่อนแล้วค่อยจูม จูมไหมถ้าแบบนั้น จูม อ่าคนนี้จูมหนึ่งคนเอาเอาเมื่อกี้ถามแล้วเอาจูมไหม
ไม่ครับ
ไม่จูมแต่เขาจะตายแล้วนะ
ใช่
ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่
ว่าถ้าเราจูบนิดเดียวพิษเข้าที่เราอีก
พิษเข้าหรือขี้เข้ากันแน่ เอาว่าไงฮะ ไม่จูมไม่สงสารประชาชนเลย
ใช่
แล้วแล้วคำนี้มันหายไปไหนเนี่ย คำนี้มันหายไปไหน
ใช่ใช่
จูมไหม ไม่จูม จูมไหมครับ มันน่าจะจูมไหมไม่จูมแล้วคำนี้มันหายไปไหนนะครับ สรุปแล้วนะครับมีคนจูมอยู่คนคนเดียวนะครับยกมือคนนี้จูมพิษให้หมอยกมือครับยกมือยกมือ ยกมือครับอ่าตบมือให้แกหน่อยครับตบมือให้แกหน่อยอ่า อ่าก็เล็กๆน้อยๆครับก่อนเข้าในรายวิชาเป็นการเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะคือ กระตุ้นนะครับให้มีความสนใจในรายวิชาของผมขึ้นมานะครับดีกว่าไปนั่งอย่างนี้ นะมันก็จะต่างกันเอาละนะครับ